สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนเข้าสู่บทเรียนรายวิชาทักษะการเรียนรู้ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย บทที่หนึ่ง การเรียนรู้ด้วยตนเอง เรื่องที่สอง ทักษะพื้นฐานทางการศึกษาหาความรู้ ทักษะการแก้ปัญหา และเทคนิคในการเรียนรู้ด้วยตนเอง
ทักษะพื้นฐานทางการศึกษาหาความรู้มีสี่ประเภท ดังนี้ การอ่าน การฟัง การพูด การเขียน การอ่านหมายถึงการแปลตัวอักษรมาเป็นคำ ซึ่งทำให้ทราบความหมายของคำนั้นๆ เพื่อทำให้เข้าใจเนื้อหาสาระในการอ่านและสามารถจับประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญ ที่ผู้ส่งสารต้องการสื่อให้ผู้รับสารทราบ การรับรู้ความหมายจากสารที่ได้รับโดยการอ่าน และเข้าใจความหมายของสาร เนื้อหาสาระ จับใจความสำคัญได้ และสามารถนำไปถ่ายทอดได้ การอ่านถือเป็นกระบวนการในการรับสาร ประโยชน์ที่ได้รับจากการอ่าน ทำความเข้าใจสาระสำคัญของสิ่งที่อ่าน จับประเด็นใจความสำคัญของเนื้อหาที่อ่าน สร้างความสัมพันธ์ระหว่างความรู้ใหม่กับประสบการณ์และความรู้ที่มีอยู่เดิม สรุปถึงสาระสำคัญของเนื้อหา พร้อมกับสรุปว่าได้รับประโยชน์จากสิ่งนั้นอย่างไร การฟังหมายถึงกระบวนการของการได้ยินเสียงโดยผู้ฟังจะต้องสนใจและตั้งใจฟังเสียงนั้น แล้วใช้สมองแปลความหมายของเสียงจนเกิดความเข้าใจ และมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อเสียงนั้นได้ ประโยชน์ที่ได้รับจากการฟัง ฟังเพื่อจับใจความสำคัญของสาระและใจความรอง ฟังเพื่อจับใจความอย่างละเอียดให้เข้าใจเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนปลาย เพื่อย้ำความเชื่อหรือหาเหตุผลขัดแย้ง ฟังเพื่อการสนทนา และโต้ตอบอย่างมีประสิทธิภาพ ฟังเพื่อให้เกิดสุนทรียภาพ ซาบซึ้งในคุณค่าทางวรรณคดี ดนตรีและคติธรรมทั้งหลายทั้งปวง การพูดหมายถึงการติดต่อสื่อความหมายระหว่างมนุษย์ โดยใช้เสียงภาษา แววตา สีหน้าท่าทางต่างๆ เพื่อถ่ายทอด ความรู้สึกนึกคิดจากผู้พูดไปยังผู้ฟังให้เป็นที่เข้าใจกัน ประโยชน์ที่ได้รับจากการพูด การพูดเพื่อให้ความรู้เป็นการอธิบายชี้แจงแสดงเหตุตามที่เตรียมไว้ ผู้พูดต้องมีความรู้ค้นคว้า เรียบเรียง อ้างอิงอย่างชัดเจน การพูดเพื่อโน้มน้าว เป็นการพูดชักชวน โน้มน้าว เกลี้ยกล่อม จูงใจ ปลุกเร้า การพูดเพื่อจรรโลงใจ เป็นการพูดชี้แจงให้เห็นคุณงามความดี ความประณีต ความงดงาม การเขียนหมายถึงการถ่ายทอดความรู้ ความรู้สึกนึกคิด เรื่องราว ตลอดจนประสบการณ์ต่างๆไปสู่ผู้อื่น โดยใช้ตัวอักษรเป็นเครื่องมือในการถ่ายทอด ประโยชน์ที่ได้รับจากการเขียน การเขียนเป็นการบันทึกเรื่องราวและประสบการณ์ต่างๆ เพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในอนาคต เป็นเครื่องมือสื่อสารระหว่างบุคคล หรือเป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดเรื่องราวออกสู่ผู้อ่าน พัฒนาความคิดสร้างสรรค์และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม ทักษะการแก้ปัญหามี หก ขั้นตอนดังนี้ สำรวจปัญหา วิเคราะห์ปัญหา สร้างทางเลือก ประเมินทางเลือก วางแผนปฏิบัติ และประเมินผลการแก้ปัญหา สำรวจปัญหาค้นหาสาเหตุ ทำความเข้าใจสถานการณ์หรือปัญหาที่เกิดขึ้นและตระหนักในปัญหานั้น วิเคราะห์ปัญหา เป็นการนำปัญหามาวิเคราะห์หารายละเอียดปลีกย่อย เพื่อแยกแยะประเด็นปัญหาเหล่านั้น สร้างทางเลือกเป็นโอกาสในการแสวงหาทางเลือกในการแก้ปัญหาอย่างหลากหลาย ซึ่งอาจมีการค้นคว้า ทดลอง หรือตรวจสอบเป็นต้น ประเมินทางเลือก ทำการเปรียบเทียบทางเลือกของการแก้ปัญหา ที่มีอย่างหลากหลายว่าทางเลือกใด พอจะนำไปใช้ในการแก้ปัญหาได้บ้าง วางแผนปฏิบัติในการทำงานจะต้องมีการวางแผนในการปฏิบัติ เพื่อการทำงานจะได้ดำเนินไปอย่างขั้นตอน ประเมินผลการแก้ปัญหา เป็นการติดตามการแก้ไขปัญหาตามแนวทางที่ปฏิบัติ เพื่อให้ทราบถึงผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการ และใช้เป็นข้อมูลในการกำหนดแนวทางแก้ปัญหาในครั้งต่อไป เทคนิคในการเรียนรู้ด้วยตนเอง จับประเด็นให้ได้สรุปความให้เป็น ใช้ความกดดันเป็นพลังผลักดัน หลีกหนีสิ่งรบกวน ฝึกฝนจนชำนาญ เรียนรู้ในสิ่งที่ชอบ พักผ่อนอย่างเพียงพอ เชื่อมโยงสิ่งที่กำลังเรียนรู้กับสิ่งที่รู้อยู่แล้ว